ดีครับไปตามของพี่สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่เพชรลานะครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีคุณแม่สำเนียงนะครับขอให้แม่หายไวๆขอบคุณมากๆครับตอนนี้กัน ทางคนติดภารกิจนะครับพี่แอนก็ติดภารกิจอยู่กทมนะครับ หายไวๆเลยจ้าขอบคุณครับขอบคุณ ส่งกำลังใจแม่แตนหายไวๆน้องอาร์ตขอบคุณคุณแม่กาญจนาครับ กินข้าวยังจะ กินแต้มแล้วครับ ขอให้แม่เต็นหายเป็นปกตินะคะขอบคุณครับสวัสดี น้องอาก้าน้อย สวัสดีคุณแม่หนูแดงครับสวัสดีครับ สวัสดีเวลา สองทุ่ม 14ค่ะสวัสดีพิมพ์รพัฒน์ครับสวัสดีครับ ขอให้คุณแม่หายไวๆขอบคุณมากๆครับ สวัสดีคุณแม่โชติกาครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่พาพี่ยุพานะครับ ขอให้แม่หายไวๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณ คุณกิตค่ะ สวัสดีคุณแม่มายุรีครับสวัสดีครับสวัสดี ขอให้แม่เต็นแข็งแรงเร็วไวจ้าขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณคุณแม่ภาวนาขอบคุณคุณ ผมอ่านบอกคุณอังอังอัง ขอบคุณคุณแม่กาญจนาครับตัดผมใหม่ตัดแล้วกำลังแบบว่า เริ่มจังหน่อยกันเงาสิวขึ้นอ๋อ ก็ให้แม่หายไวทำงานมากเกิน เราเป็นแผลอยู่แล้วมันเราดื้อ แชร์แล้วจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีพี่น้องทั้ง246ท่านนะครับ เพราะยาฆ่าเชื้อแมนครับบางที่เฮาบ่รู้ตัวด้วยพี่น้องมันอาจจะเข้านำ ตาน้ำปากน้ำเมียงใช่ ขอบคุณพี่มาก FC ใช่ครับอังอังอ๋อสวัสดีแม่ต่ายร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นสวยๆเฮากันจังสิ ไปเดินทางไปหาคุณแม่ ที่ขอนแก่นครับ วันนี้หน้านวลจังเลยจ้า ขอบคุณครับพี่กุ้งสวัสดีครับ คุณแม่หายไวๆครับ ขอบคุณ คุณแนนแนนพี่แป้ง เขาว่าติดเชื้ออิหยังบุเราเป็นแผลเราไป ฉีดยา อิหยังบุ ขอบคุณคุณแม่สมนึกครับขอบคุณครับสวัสดีพี่วัฒนาด้วยนะครับ บ่เป็นหยังพี่น้อง ตอนนี้ก็ไปหาหมอแล้วนะเดี๋ยว หมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อให้อิหยังจักมื้อสองมื้อนี่นอนโรงพยาบาลจักมื้อสองมื้อก่อน นอนเซาเมื่อยอยู่โรงพยาบาลก่อน